ตอนนี้เราจะไป ในเมืองกัน ไปทำธุระแม่โทมัสให้ดู ภาพบรรยากาศข้างทางใบไม้ ใบไม้ร่วงทุกคน บางต้นก็จะไม่มีแล้ว บางต้นก็ สีเหลืองๆ อันนี้วิวข้างทางแม่โทมัสถ่ายให้ดู เราจะไปเมือง Immenstadt เราไปดูบรรยากาศเมือง Immenstadt กัน ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเหงาๆนะทุกคนมันก็จะหนาว หิมะก็ลงแล้วบนภูเขาอะขาวๆแม่โทมัสให้ดูนะ ที่เห็นสีขาวบนเขาน่ะ คือหิมะ วันนี้แดดดีทุกคนที่เยอรมันมีแสงแดดเนี่ย ท้องฟ้าแจ่มใสเมฆสวย นี่ค่ะ เราเดินทางไปที่เมือง Immenstadt สวัสดีทุกคน นี่แม่โทมัสมาเดิน เดินในเมือง อากาศหนาวนะทุกคน ที่เยอรมันเนี่ยต้นคริสต์มาส ที่เยอรมันเริ่มแล้วทุกคน กำลัง เขากำลังจัดต้อนรับคริสต์มาส เดือนหน้าเราก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ไม่ช่วงนี้ก็คือช่วงเทศ ช่วงเทศกาลแล้วนะทุกคน ของขายเขาก็จะจัด อ่า ขายแบบคริสต์มาสแล้วอะ ของตกแต่งบ้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าฤดูหนาว เนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดู เนี่ยทุกคน เสื้อ เสื้อกันหนาว เนี่ย มันก็จะแพงนะช่วงเนี้ย อ่า ก็เอาราคาโอเคทุกคนไม่แพง ร้อยกว่าเหรียญ แต่ว่าคุณภาพมันต้องได้แบบว่า อ่า ความอุ่นนะทุกคน เพราะอากาศที่เยอรมันเขาหนาวมากตอนเนี้ย แม่โทมัสเดินเนี่ยก็ยังหนาวทุกคน ผ้าพันคอไม่ได้เอามา หนาวมาก อากาศเย็น ทำ ทำผม แต่งตัวผิดวันเนี้ย แต่งตัวผิด นี่ค่ะแม่โทมัสให้ดู ดูนี่ค่ะ เก้งกวาง เห็นไหมทุกคน ไม่เห็นเนาะ เก้งกวาง มันเป็นรูปปั้น ข้างหลังแม่โทมัสเป็นโบสถ์ โบสถ์คริสต์นะ โอเค เดี๋ยวแม่โทมัสเข้าเข้าดื่มร้านกาแฟดีกว่า หลบมุมนะ หลบมุมแบบว่า มันหนาวอะทุกคนเนี่ยแม่โทมัสจะจะเข้าไปนั่งดื่มกาแฟในร้านนี้นะ เดี๋ยวยังไงเรา มาดื่มกาแฟกันนะทุกคน ได้เห็นไหม เขาจัด เขาตกแต่งร้านเหมือนกับซื้อของฝากอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่โทมัส พาเข้าไปดื่มกาแฟ เนี่ย ดื่มกาแฟกันข้างในอ่ะ ก่อนอื่นแม่โทมัสให้ดู ภาพข้างหลัง เห็นหิมะนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดูอ่ะ หิมะลงที่เยอรมันอ่ะ ตกแล้วหิมะ เนี่ยหิมะนะ หิมะตกอ่ะ ร้านที่นี่เขาก็จะเริ่มปิดนะทุกคนบางร้านอ่ะเห็นไหม ร้านนี้เขาก็จะปิด เพราะว่าหน้าหนาวคนก็ไม่ค่อยมาเดิน เศรษฐกิจก็จะไม่ค่อยดี เนี่ยถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ร้านกาแฟเขาจัดน่ารักมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูอ่ะ ว่าว่าข้างในเขามีอะไรกัน เข้ามาก็จะอย่างนี้นะ
Und die Schweizer Zungen, auch ein kleines, ein kleines
เขาจัด เนี่ย ก็จะแพงอะช็อกโกแลตแบบว่า ของฝากอะ
Schokotaler.
ต้อนรับคริสต์มาสเห็นไหม
Auch ein kleines.
มี
So acht Stück.
อ่าซันตาคลอส เด็กๆชอบอะเทศกาลนี้ ก็จะซื้อ รอกันนะ เด็กๆรอกันนะ เนี่ย
So, dann haben wir es einmal so weit, ja.
เราเดินไป
Ja. Äh, Und was ist das da? Der Schokolade?
นี่บรรยากาศที่ร้านที่ร้านกาแฟที่แม่โทมัสเข้ามา ก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านเล็กๆค่ะ คือเราเดินเราเดิน มากเราก็จะหนาวนะแล้วก็จะเข้ามา พักผ่อนดื่มกาแฟ อันนี้แม่โทมัสสั่งไปอ่ะ สั่งคาปูชิโน่ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับอาหารเช้า เพราะว่าแม่โทมัสยังไม่ได้ทานอาหาร เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะ กินที่นี่นะ แล้วก็จะกลับบ้าน แม่โทมัสออกมาทำธุระ ก็เลย ก็เลยได้เข้ามา แม่โทมัสก็ไม่ได้ทำวิดีโอ อ่าหลายวันแล้วนะทุกคน สองสามวันใช่ไหม แม่โทมัสไม่สบายอ่ะ ช่วงนี้แม่โทมัสจะป่วยนะทุกคน เป็นไข้หวัดแล้วแม่โทมัสก็จะไอ แล้วก็จะจามไม่หายอ่ะทุกคน แม่โทมัสก็เสียงไม่มีอ่ะ เสียงก็จะไม่ค่อยจะออกนะ ก็ขออภัยทุกคนนะที่แม่โทมัสไม่ได้เข้าไปทักทายแล้วก็ติดตามเพื่อนใหม่นะ เดี๋ยวแม่โทมัสเข้าไปอ่ะทุกคน เข้ามาเม้นแม่โทมัส แม่โทมัสอ่านนะทุกคน บางทีก็จะเหนื่อยๆก็ไม่ค่อยได้ตอบนะทุกคนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่โทมัสรอรออาหาร รอรอคาปูชิโน่กับอาหารน่ะที่เขาจะมาเสิร์ฟแม่โทมัสก็ได้อาหารแล้วนะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ เข้ามาเสิร์ฟแม่โทมัส ไข่กวนนะทุกคนใส่ใส่แบบว่า คล้ายๆกับพวกอ่าไส้กรอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คาปูชิโน่ค่ะทุกคน ขนมปัง คนที่นี่กินขนมปังอะทุกคน <laughs> บ้านเรากินกินแบบว่าข้าวอะไรพวกนี้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะทุกคนผัดไทย แต่ที่เยอรมันเขาไม่มีไงทุกคนแม่ทุกคนต้องสั่งอาหารพวกเนี้ยถ้าเป็นเมืองไทยก็สั่งผัดกะเพราราดหน้าใช่ไหมทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวมากินกับแม่โทมัสนะโอเคนะทุกคนแม่โทมัสก็จะกิน แม่โทมัสก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้ แม่โทมัสคลิปนี้มาทักทายทุกคนนะแม่โทมัสขออภัยนะทุกคน แม่โทมัสป่วยอะทุกคน ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ แม่โทมัสไอแล้วก็เป็นหวัดเสียงไม่มีอะทุกคน อ่า ประมาณสองอาทิตย์แล้วแม่โทมัสยังไม่ดี แม่โทมัสไม่สบายแล้วก็หายแล้วแล้วก็กลับมาเป็นอีกนะทุกคนนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆ แม่โทมัสก็ขออภัยนะ เดี๋ยวแม่โทมัสเข้าไปทักทายทุกคนนะ ไปย้อนสอนให้ทุกคนนะนะเพื่อนใหม่ใจเย็นๆนะโอเคค่ะนะ เดี๋ยวแม่โทมัสกินอาหารแล้วแม่โทมัสกลับบ้านนะ ซื้อของช้อปปิ้งเข้าบ้าน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมแล้วก็ติดตามวิดีโอของแม่โทมัสอ่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสอ่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ